วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ไม่เคยรู้จักแต่คิดถึง ไม่เคยพูดจาไม่เคยสบตาด้วยซ้ำไป ไม่รู้ทำไม หัวใจ มันคิดถึง ไม่ได้เจอกันในตอนเช้า ตอนเย็นถึงเฝ้าดูก็ไม่เห็นเลยสักที ไม่รู้ไปอยู่ ตรงไหน เธอคนนี้ แต่ยังนี้มีที่ตรงนั้นเธอไม่เราได้พบเจอกันตลอดเลย รอจนถึงเวลาเที่ยงวันฉันจะไปที่โรงอาหารเหมือนเคย ที่ตรงนี้ฉันจะได้เจอหน้าเธอ แน่นอนเสมอเดี๋ยวเธอต้องมา แล้วฉันก็ได้เจอหน้าเธอ มานั่งคอยฉันได้มองเธอก็สุขใจ คงไม่มีที่ใดจะดีต่อใจเหมือนตรงนี้ ไปเป็นเบื่อเบื่อในวันเสาร์ อาทิตย์ก็เหงาฉันอยากให้ถึงวันจันทร์ เพราะจะได้เจอหน้าเธอคนนั้น ในโรงอาหาร แต่ยังนี้มีที่ตรงนั้นเธอไม่เราได้พบเจอกันตลอดเลย รอจนถึงเวลาเที่ยงวันฉันจะไปที่โรงอาหารเหมือนเคย ที่ตรงนี้ฉันจะได้เจอหน้าเธอ แน่นอนเสมอเดี๋ยวเธอต้องมา แล้วฉันก็ได้เจอหน้าเธอ มานั่งคอยฉันได้มองเธอก็สุขใจ คงไม่มีที่ใดจะดีต่อใจเหมือนตรงนี้ แต่ยังมีมีที่ตรงนั้นทำให้เราได้พบเจอกันตลอดเลย รอจนถึงเวลาเที่ยง วันฉันจะไปที่โรงอาหารเหมือนเคย ที่ตรงนี้ฉันจะได้เจอหน้าเธอ แน่นอนเสมอเดี๋ยวเธอต้องมา แล้วฉันก็ได้เจอหน้าเธอ มานั่งคอยฉันเหงาได้มองเธอก็สุขใจ คงไม่มีที่ใดจะดีต่อใจเหมือนตรงนี้ อยากอยู่นานๆอยู่ต่อนานๆได้ไหม คงไม่มีที่ใดจะดีต่อใจเหมือนตรงนี้
เลิศมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องขมิ้นนะครับแหมลูกสาวของพี่ป้างนครินทร์ กิ่งศักดิ์นะครับสวัสดีครั้งหนึงครับผม
พ่อมาให้กำลังใจด้วย
พ่อมาให้กำลังใจอยู่ข้างล่างเลยอ่ะคุณพ่อเชิญคุณพ่อครับผม
อันนี้ไม่ใช่คุณพ่ออันนี้ไม่ใช่คุณพ่อนะ
ไม่ใช่ครับ
เชิญครับเชิญครับ คุณพ่อไม่ขึ้นเหรอลูกคุณพ่อขึ้นไหม
คุณพ่อนั่งอยู่ข้างหลังค่ะ
ไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมขึ้น
เชิญคุณพ่อขึ้นมาเลย
แต่ถ้าขอ
พ่อเป็นกำลังใจ
ขอเชิญพี่คุณพ่อ
บิวก็อาจจะขึ้นก็ได้นะฮะ
ฟรีสไตล์
สวัสดีครับพี่ป้างสวัสดีครับเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับพี่
ไม่ติดไมค์เลย
เอาติดไมค์ก่อนครับ
บุ๊คโกะไมค์ให้พี่ป้างหน่อยครับ
นะฮะโอเคพี่ป้างวันนี้ก็ขึ้นมาด้วย
ครับผม
นะฮะ โอเค จริงๆมันเจอตั้งแต่เด็กๆกับพี่ป้างตั้งแต่มาไปบ้านมันจะรู้รู้แล้วพี่ป้างเนี่ยเลี้ยงลูกแบบว่าต้องต้องมีดนตรีตั้งแต่เด็กๆพี่ป้างมีลูกทั้งหมดกี่คนฮะ
คนเดียวครับ
ก็คือลูกสาวคนนี้เลย
ครับ
ดี เอ็น เอ เนี่ยได้มาเต็มๆเลย
หน้าก็เหมือนใช่ไหมคะ
หน้าก็คล้ายสไตล์เพลงก็คล้ายของคุณพ่อเลย
ร้องเพลงร้องเพลงนี่คุณพ่อสอนไหมคะหรือว่าเป็นเองตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วคะร้องเพลง
หนูรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันถ่ายทอดมาทาง
ซึมซับเข้ามา
ใช่ค่ะ
จริงๆคุณพ่อแบบว่าผลักดันลูกตั้งแต่เด็กๆไหมครับให้เล่นดนตรี
ไม่ได้ผลักเลยครับ
ไม่เลย
จริงๆเกิดมาเขาชอบ วาดรูปมาก
อ๋อ
แล้วก็เขาก็นึกว่าจะไปทางนั้นแล้วครับ
นึกว่าจะไปเป็นศิลปินวาดรูปแล้ว
ครับแต่ว่าวันหนึ่งเขาก็หยิบกีตาร์ที่แขวนแขวนไว้มันคลำๆแล้วก็แล้วก็ยาวเลยคนนี้
ฝึกเล่นด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
พี่ออฟเป็นคนทำ
ทั้งร้องทั้งเล่นเลยค่ะ
ทั้งร้องเล่นด้วยตัวเอง
ใช่
คุณพ่อได้สอนเทคนิคอะไรไหมในตอนที่เราฝึกหัด
ถ้าเป็นเรื่องร้องกับกีตาร์คุณพ่อจะสอนเป็นเรื่องแบบ feeling ในการเล่นแต่จะไม่ได้เหมือนสอนทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมให้ฝึกฝนด้วยตัวเอง
ใช่
พี่ออฟนี่คือศิลปินใหม่ของจินนี่
ใช่ครับนี่คือศิลปินใหม่ของ
อยู่ดีตอนนี้คุณมีหน้าที่อะไรก่อนจากศิลปินวง Big Ass ในวันนี้คุณมีหน้าที่อะไรกับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นเป็นผู้บริหารของจีนี่ครับแล้วก็ศิลปินในฝั่งร็อกทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อพี่ออฟเป็นคนดูทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่
น้องขมิ้นไม่น่าจะอยู่ร็อกนะ
ก็จริงๆจีนี่ผมว่าจริงๆแล้ว ดี เอ็น เอ ของจีนี่ก็คือศิลปินตัวจริง
ค่ะ
แล้วผมว่าครั้งแรกที่พี่ป้างโทรมาแบบว่าเอออยากให้ขมิ้นอยู่จีนี่ออฟคิดว่าไงอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหจริงๆผมก็ชื่นชอบน้องเขามานานแล้วทั้งการวาดรูปทั้งการเล่นดนตรีร้องเพลงเนี่ย แล้วน้องเขาก็เขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วเขาทำได้จริงๆแล้วก็ ในอนาคตเขาน่าจะเก่งได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยคือไม่ได้ไม่ได้ต้องคิดมากในการแบบรับน้องมาอยู่ที่จีนี่เลยผมว่าความล็อกหรือความไม่ล็อกมันอยู่ที่ข้างในความเป็นตัวจริงของเขามากกว่า
เลือดมากกว่า
เป็นห่วงเรื่องเดียวเป็นห่วงเรื่องเดียว
เรื่อง
คุณพ่อเขาห่วงลูกสาวมาก
คุณพ่อตามไปทุกที่ไหม
มดดำเคยถามสัมภาษณ์
โอ้โห
พ่อเขาที่เป็นคนรับส่งหนูเองเลยถูกต้องไหมลูก
สมัยก่อน
สมัยก่อนหนูเด็กๆตอนไปโรงเรียนที่พ่อรับส่ง
เกือบทุกวันค่ะ
เกือบทุกวันนะน็อต
แล้วจนถึงตอนนี้โตเป็นสาวแล้วแหละพ่อต้องห่วงมากกว่าเดิมสิ
มากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมนะ
คนละแบบ
ไม่ต้องเป็นสาวเมื่อก่อนเนี่ย พี่ป้างเขาชอบฟังแผ่นเสียงอะไรเงี้ยเขาชวนผมไปที่บ้านตอนนั้นสิบกว่าปีที่แล้วขมิ้นก็น่าจะสักสี่ห้าขวบ
ค่ะ
อืมมันเจอตั้งแต่เด็ก
จะเปิดเข้าประตูบ้านพี่ป้างเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าอยู่ใกล้ลูกกูนะมึง
จริงเหรอ
เฮ้ยเด็กสี่ห้าขวบ
จริงเหรอวะ
จริงเหรอคะ
จริงพี่
จริงเหรอ
ผมแบบเฮ้ยพี่
นี่นี่น้องยังสี่ห้าขวบอยู่เลยนะเออ
จริงเหรอ
มึงอยู่ใกล้ห้ามอยู่ใกล้ลูกกูเด็ดขาด
จำไม่ได้วะ
โอ้โห ผมก็เลยรู้รู้สึกรู้สึกกลัวเรื่องนี้ใช่ครับ และใน เอ็ม วี ใน เอ็ม วี สังเกตไหมครับ เอ็ม วี จริงๆมีพระเอก เอ็ม วี นะครับแต่เราจะได้เห็นแค่ใบหูของเขาเท่านั้น
ไม่ได้เห็น
ใบหูพระเอก
เห็นแค่ข้างหลัง
ห้ามเห็นหน้า เขาห่วงเบอร์นั้นเลยฮะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับแต่ผม
หรือแซวครับพี่ป้างจริงไหมหรือว่าแซว
มันเป็นพล็อตเรื่องครับมันเป็นพล็อตเรื่องไอ้ออฟมันแซวเอง
อ่า
พล็อตเรื่อง
คือพอคุยเรื่องบท เอ็ม วี กันแล้วแบบพี่ป้างครับ ขอเห็นหน้าเขาครึ่งได้ไหม ไม่ได้
ไม่ให้เห็น
ๆไม่
หัวเห็นได้แค่หู
มันเป็นพล็อตเรื่อง
โอเคโอเคครับโอเค
พี่ป้างจ๋าทำไมอยู่ดีลูกพี่ป้างเห็นว่าโอเคมักจำได้ว่าตอนนั้น แต่ก็น่าจะสิบปีที่เราไปคุยกันหนูน่าจะหกเจ็ดขวบอะตอนที่พี่ไปสัมภาษณ์อะ ตอนนั้นจริงๆแล้วเห็นน้องบอกชอบวาดรูป วันหนึ่งเห็นอะไรในตัวลูกเนี่ยจะต้องเป็นศิลปินเหมือนพ่อ ดี เอ็น เอ ได้มาเป๊ะๆเลยเนี่ย อะไรที่พี่ป้างเห็นในตัวน้องคนนี้
คือ เรารู้สึกมันเป็นเรื่องน่าแปลกใจมากครับว่าอยู่ดีๆก็มีสิ่งมีชีวิตอีกอีกแบบหนึ่งซึ่งซึ่งหน้าหน้าเหมือนเรานะตอนเด็กๆเขาหน้าหน้าเหมือนพี่มากพี่ตอนเด็กๆนี่หน้าเหมือนเขาเลยครับแล้วก็ พอเขาเล่นกีตาร์พอเขาร้องเพลงอ่ะ สำเนียงอะไรบางอย่างที่ ที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันเป็นเนี่ยเขาเล่นออกมาแบบนั้นนะพี่เลยรู้สึกว่าเหมือนมันเอ๊ะหรือมันถ่ายทอดจาก ดี เอ็น เอ ด้วยเหรอเรื่องพวกนี้แปลกมากเลยวิธีวิธีการร้องวิธีการเล่นของเขาเนี่ยมันเหมือนเหมือนสิ่งที่เราอยากให้เป็น
ค่ะ
บางอย่างพี่ทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะการเล่นกีตาร์โปร่งบางอย่างพี่รู้สึกว่าการเล่นกีตาร์โปร่งที่ดีบางคนจะเป็นอย่างนี้นะเคยคุยกับเขานะเขาเล่นออกมาเหมือนที่พี่คิดไว้อะซึ่งบางอย่างพี่ก็ทำไม่ได้ไอ้ feeling ดีขนาดนั้นพี่บางอย่างพี่ก็ทำไม่ได้แปลกดีครับแปลกดี
การฝึกฝนด้วยตัวเองทั้งหมดเลย
แปลกดี
ใช่ค่ะ
อย่างเพลงนี้น้องขมิ้นเองก็มีส่วน เกี่ยวข้องในการ
มีค่ะ
เรียบเรียงทั้งหมดด้วย
เอ่อมินมีส่วนร่วมในการเรียบเรียงก็คือการแต่งจะเป็น part ของลายกีตาร์โปร่งแล้วก็คีย์บอร์ดค่ะที่มินเป็นคนแต่ง
อ๋อ แต่งดนตรีเรียบเรียงดนตรีเองด้วย
ก็ได้พ่อมาเลยเต็มๆจำได้ว่าบ้านเขาอะ เมื่อเราไปบ้านเขาตอนตีท้ายครัว พ่อจะจับลูกเล่นเปียโน จะมีเปียโนไว้เลยนะกลางบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะคือเป็นบ้านเหมือนบ้านอ่ะพ่อแกเป็นพระเอกมาก่อนแกก็เป็นพระเอกต่อจากพ่อ
ที่บ้านก็มีกล้องมีไฟตั้งอยู่เล่นละครตั้งแต่เด็ก
ของบ้านนี่ก็เป็นแต่อันนี้คือดนตรีคือแบบพ่อ
เป็นศิลปินเลย
พ่อจัดตารางให้ลูกเลยนะ
จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยได้จัดนะครับมดดำคือเขานั่นนั่นเองจริงๆจริงๆพี่ก็นึกว่าเขาจะไปแนววาดรูปนะแต่ว่ากีตาร์แขวนแขวนอยู่ก็เคยบอกเหมือนกันเคยบอกเขาเหมือนกันว่าถ้าอยากเล่นก็หยิบมาเล่นได้เลยนะ แล้วเขาก็มาเอง
เขาก็มาของเขาเอง
ตอนแรกพี่พี่กะเลยว่าจะวาดรูปก็วาดรูปไปเลยจะร้องเพลงหรืออะไรก็ว่าไปเลยแล้วแต่ลูกเลย
สุดทางของน้องที่น้องชอบ
เขามาของเขาเอง
แล้วอย่างการแต่งเพลงเรียบเรียงดนตรีต่างๆนานามันเราต้องไปเรียนไหมหรือว่ามันอยู่นี่มันก็ออกมาเองของมันเอง
หนูว่าเรื่องการแต่งเพลงกับความสามารถทางดนตรีมันจะเหมือนแบบคนบางคนมันเกิดมาแล้ว เขาจะเหมือนมีเซนส์ทางนั้นมากกว่าแต่ว่าถ้าฝึกฝนด้วยมันก็จะ
ไปไกลเลย
ไปไกล
เราก็เป็นหนึ่งในคนนั้นที่มีเซนส์ทางดนตรี
ก็
คิดว่าเพราะคุณพ่อเป็นนักดนตรีเนอะ
ไม่มันต้องมีสายเลือดแหละ
มันต้องมีหนึ่งในสายเลือดอะใช่
ความจริงแล้วเนี่ยพี่ออฟต้องยอมรับอย่างพี่ป้างเคยเห็นไหมว่าแม่ พี่ป้างเนี่ยเขาท้อกับวงการเพลงมาสักระยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ตอนที่ย้อนกลับไปสมัยเทปผีซีดีเถื่อน ตอนนั้นเมื่อก่อนอาชีพของเราคืออยู่ได้จากเทปกับซีดีถูกต้องไหม
ครับ
วันหนึ่งเทปผีซีดีเถื่อนเต็มหมดตอนนั้นพี่ป้างบอกเฮ้ยมันท้อกับเพลงการทำเพลงแล้ว อยู่ดีๆวันนี้เขาบอกไอ้ energy เหล่านั้นน่ะการคิดสร้างสรรค์อยากจะมาใส่เติมเต็มให้ลูกสาวคนนี้หมดเลย
โอ้ใช่เลยครับ ใช่เลยคือ เอออันนี้เป็นสิ่งที่พี่ยังไม่เคยบอกใครเลยนะว่า คือพี่รู้ตัวว่าเรามาถึงปลายปลายทางของอาชีพงานเราแล้วล่ะอีกไม่นานพี่ก็คงเกษียณแล้วล่ะ อยู่ดีๆไอ้นี่ดันสนใจดนตรีขึ้นมา เฮ้ย
มันสวนทางกันพอดี
มันสวนทางกับกับพี่พอดีคือเหมือนเหมือนเหมือน
เราหมดไฟ
เหมือนเราส่งไม้ต่อให้ลูกอ่ะแล้วทีนี้เนี่ย พี่รู้สึกว่า ดนตรีของเด็กวัยรุ่นน่ะ มันยังมีอยู่ในตัวพี่แต่ถ้าจะให้พี่เอาสิ่งเหล่านั้นออกมาในในสภาพคนแก่อายุห้าสิบกว่าเนี่ย พี่รู้สึกว่า มันไม่ค่อยเหมาะ อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรายังมีอยู่อ่ะมันเอามาถ่ายเขาได้ เออซึ่งมันพอดีเลยอ่ะคือจริงๆตอนนี้ การที่พี่จะแต่งเพลงร้องขึ้นมาสักเพลงเนี่ยมันต้องคิดว่า คนอายุห้าสิบกว่าจะร้องเพลงอะไรได้สักแค่ไหนครับ
เออ
แต่พอพอพอไอ้นี่มันขึ้นมา เฮ้ยโหเหมือนมัน เหมือนมันพอดียังไงพี่ก
ทำได้ทุกอย่างเปิดจินตนาการได้เต็มที่เลย
ก็แปลกดีแปลกดีครับ
พี่ที่พี่ออฟพี่ออฟในฐานะต้องดูแลศิลปินเนี่ยแหละต้องแบบเป็นคนที่ดูแล เด็กคนนี้ได้อะไรความเป็นพี่ป้างมาบ้าง
ความอันดับแรกคือความมั่นใจครับแล้วก็แล้วก็ไม่ คือเขาสามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเอง
อืม
คือผมก็ทำงานกับพี่ป้างแล้วก็ อยู่กินเที่ยวกับพี่ป้างมาตลอดคือพี่ป้างเขาจะเด็ดเดี่ยวในความคิดพ่อมากๆซึ่งขมิ้นเนี่ยชัดเจนมากคือเหมือนพ่อมากเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีความกังวลของผมอยู่อันหนึ่งคือผมก็ถามน้องขมิ้นนะตอน จะรับเข้ามาศิลปินแล้วมาเป็นศิลปินเราก็ต้องมีการซ้อมสัมภาษณ์อ่ะเดี๋ยว
อืมอืม
น้องก็ต้องเจอบทสัมภาษณ์แบบนี้นะอะไรเงี้ย มันจะมีคำถามหนึ่งถ้าเกิดเป็นลูกของศิลปินที่โด่งดังมากๆเนี่ย รู้สึกกดดันไหมที่มีพ่อเป็นแบบ
ซูเปอร์สตาร์
ไอคอนขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
และคำตอบของน้องขมิ้น เขาบอกว่าอะไรนะ
อืมหนูรู้สึกไม่กดดันเลยเพราะตั้งแต่เด็กคือพ่อแม่ไม่เคยเลี้ยงด้วยความกดดันเลยแล้วก็
อ่า
สิ่งหลักๆเลยคือหนูรู้สึกว่าหนูกับพ่อเป็นคนละคนคือมันจะเอามาเปรียบเทียบกันอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องจะเอามาเปรียบเทียบแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันมันควรจะเป็นทีมเดียวกันค่ะ
อืม
อ่าเลิศเห็นไหมล่ะ
อืมโหเด็กอายุสิบเจ็ดนะ
ใช
คิด
แล้วแล้ว
่
ได้นะ
แล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะแล้ว จะรู้สึกเครียดไหมถ้ามีคนถามว่าใช้ชื่อเสียงของพ่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
น้องขมิ้นก็บอกว่าหนูจะใช้ให้คุ้มเลยค่ะ
เออ
เออเลิศเลิศ
ก็จริงอ่ะใช่ก็ต้องใช้ให้คุ้ม
ก็
ผมก็
จริงๆเออ
จริงๆอ่ะก็เราเป็นพ่อลูกกันเราก็ต้องใช้คุ้ม
เขา
ชีวิตชีวิตมีครั้งเดียวค่ะ
สิเนาะ
เออมันเป็นใบเบิก
เออเลิศ
ใช่
ทางอะเนาะ
จริง
แล้วอย่างผลงานชิ้นนี้พี่ป้างได้มีส่วนไปช่วยลูกในการทำงานบ้างไหมครับ
มีครับมีครับพี่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็พี่เป็นคนแต่งเนื้อร้องทำนอง
อืม
ครับแล้วก็ที่ part ดนตรีเนี่ยอัดกันคนละครึ่งเลยนะ พี่ก็โปรแกรมกลองโปรแกรมเบสเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเขาเล่นกีตาร์โปร่งเล่นคีย์บอร์ดประสานเสียงทำกัน
กีตาร์ไฟฟ้า
อืม
คนละครึ่ง
โอ้ก็พ่อลูกทำงานร่วมกัน
อ๋อเหรอ
เออ
คือทำงานแบบละเอียดอะไม่ใช่แบบทุกวันนี้ทำเพลงจากแบบละเอียดน้อยคนแล้วนะ
จริงๆอะเนาะ อืม อืม
ที่ทำเพลงแบบละเอียดอะถูกต้องไหม
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ทำงานกับพ่อเป็นไงนะมันมีเรื่องของ generation ที่มันขัดแย้งกันบ้างไหมในความคิดเห็น
ไม่มีเลยพอดีมิ่นกับพ่อเนี่ยสนิทกันมากคือมีอะไรก็คุยกันทุกเรื่องแล้วยิ่งเป็นเรื่องเพลงเรื่องดนตรีอะค่ะคือ
คุยกันทุกวัน
เราทั้งสองคนแบบ passionate เรื่องนี้มากๆมันก็เลยแบบคุยกันละเอียดได้มันไม่ใช่เรื่องถกเถียงกันมันเหมือนเป็นการแชร์ความคิดที่จะต่อยอดในงานเราอะค่ะ
อืมอืม
โอ้โห ลงตัวพอดี
เรื่องเพลงนี่คุยกันทุกวัน
เป๊ะเลย
อืมลงตัว
ครับ
ทุกวันนี้ใครเล่นโซเชียลให้พ่อลูก
พอดีเลย
พ่อเล่นเอง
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 ก็ถึงไม่ค่อยลงไงคะ
พอพ่อเล่นเองพ่อก็ไม่ค่อยลง
ใช่
เห็นแบบว่ามีแฟนบ่งแฟนเพจ
มีมีค่ะ
ซึ่งแรกๆพี่ป้างเป็นคนที่ไม่เล่นโซเชียลเลย
ไม่ไม่ใช่ทางพ่อค่ะ
<laughs> แต่หนูก็เป็นคนบอกพ่อเล่นเถอะ
พ่ออ๋อพ่อเล่นเองอยู่แล้วตั้งแต่แรกค่ะ
อืม
จนในที่สุดใครกระตุ้นพ่อทุกวันนี้ถึงลงบ่อยขึ้น
ก็หนูกับแม่แหละค่ะ
<laughs>
แล้วช่วงนี้ก็เห่อลูกด้วยเนอะก็ลงให้ลูกเยอะๆเนอะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อฮะ
ครับผม